ตั่นตั๊นใจดี น้ำพัดอยากพากย์ด้วยไหม
ไม่เป็นไร
โอเค คอนนี่รอนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสวิตเจอร์ทำให้เอง พบกันอยู่กับช่องตั่นตั๊นใจดีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาต่ออีกแล้ว พากย์เสียง ไม่อยากให้ก้าวดูเลย ควายสัตว์เหี้ย เออ ไปเถอะ ช้าเกิน ไป
สนุกมากเลย
ลดเสียง
ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
ตอนนี้พวกเราอยู่ไหนกันนะ นรกจริงเหรอ แห่งฉันจะตกใจมากเกินไปขนาดจริงๆทันที
เดี๋ยว
อยากพากย์ด้วยเหรอ
ไม่แบบพี่ไม่ได้ฝึกน้องฝึกให้
ยังพักเป็นคิงเกอร์เหรอ
ไม่ต้อง
โอเค
แบบพี่ไม่ได้พูดตอนไหน
พร้อมพากย์ด้วยกันนะพร้อมเนี่ย เดี๋ยวพากย์เสียงเหมือนพี่ด้วย ฉันไม่จะไปดูวิ่งเร็วๆดู
พร้อมนี่
สิ่งชั่วร้าย อิสระ
แล้วพวกคุณจะหัวเราะ
เมียแกเป็นไงบ้างคิงเกอร์ โอ๊ยไม่ ฮะทำไม ทุกวันนี้ฉันแค่ฝันร้าย ไปเถอะ เขาอยากแค่ทรมาน เขาฉันอยู่กับจิตแรกนรกไม่ได้ แต่บอกว่าช่วยภาคนี่ ก่อนหน้านี้ทำไมนายถึงทำตัวแปลกไปล่ะ
มันก็มาเป็นเพื่อนหน่อยไม่เอาโทรศัพท์ได้ไหม ได้ดิเพื่อน
อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ คือน้องพัดค่ะ มันรบกวนตลอดเวลา ส่วนเสียงหิ่งห้อยเนี้ยไม่ต้อง ฝ่าไม่มีอะไร ไปต่อเถอะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องฟัง <laughs> โอเค โอเค ไม่ละ ไม่ขึ้นละ นายมีภรรยาด้วยเหรอ โรงละนี่ในโรงละครอะ
บ่อาบน้ำ
บอกว่าค่อยอาบน้ำก่อน
บ่อาบน้ำ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ใช่ ฉันดีใจด้วยนะว่าเธออยู่รอด
แล้วแอบซ่อนตัวเงียบๆแถวนั้นและเดินต่อไป
ในโรงละคร
หมาน้อยก็ได้กลิ่นหอม
โอเคแป๊บ
ผลไม้ มันกินสตรอเบอรี่หมดภายในไม่กี่วินาที เด็กชายคิดว่าการทำแบบนี้จะช่วยให้มันไว้ใจเขาได้ แต่หมาน้อยก็ยังไม่กล้าออกมา เด็กชายจึงจำใจเดินจากไป แต่หมาน้อยกลับแอบเดินตามเขา มันดูเหมือนจะเป็นแผนของเด็กชายตั้งแต่แรกอยู่แล้ ว เขาตั้งใจทิ้งสตรอเบอรี่ไว้ระหว่างทางทุกระยะ แต่เมื่อหันกลับไป หมาน้อยก็ยังไม่ตามมา ที่แท้มันเป็นเจ้าตัว
ฉันว่ากั้นหายใจไม่เก่งเท่าไหร่
มากเมื่อเห็นเด็กชายกับน้องสาวขึ้นรถบัส มันก็กระโดดตามขึ้นไปเงียบๆ มันตามพวกเขามาจนถึงบ้าน แต่ก็ติดอยู่หน้าประตู ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ยอมแพ้ มันดันถังขยะแล้วปีนขึ้นไปทีละขั้น
ถ้าเธออยากออกไปจากที่โรงละคร
มาที่หน้าต่างก็ตกใจและดีใจมาก พวกเขารีบเปิดหน้าต่างและให้มันเข้ามา
นายอยากกลับไปเพี้ยน
ทั้งคู่ชอบมันมากแต่เจ้าหมาน้อยสกปรกและมีกลิ่นแรง
เหมือนเดิมเหมือนพวกนี้ นายใช่สักหน่อยใช่ไหม
พวกเขาจึงอาบน้ำให้มันและตั้งชื่อว่าเบนจิ ทั้งคู่คิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความสุข แต่แม่ของพวกเขาไม่ยอมให้เลี้ยง เพราะฐานะทางบ้านไม่ดีพอที่จะดูแลสัตว์อีกตัว ถึงเด็กๆจะอ้อนวอนเท่าไหร่ แม่ก็ไม่เปลี่ยนใจ เด็กชายจึงต้องจำใจอุ้มเบนจิออกไปข้างนอก แต่เบนจิไม่ยอมไป มันเพิ่งจะได้รู้จักกับความอบอุ่น กลับต้องถูกพรากไปอย่างรวดเร็ว เด็กชายไปนั่งตรงบันไดแล้วร้องไห้
อือหือ
โอ้ผมนี่คิงเกอร์ ไปจนถึงโรงงานร้าง จริงดังที่คาดไว้ เด็กทั้งสอง
ฉันสบายดีจริงๆนะ
ซุ่มหมาเฝ้ายามอยู่หน้าทางเข้า เบนจิออกไปยั่วให้มันไล่ตามแล้ววิ่งหนีเข้าไปในพงหญ้าหมาเฝ้ายามโกรธจัดเลยรีบวิ่งตามไปติดๆ แต่กลับถูกเบนจิล็อกให้ตกน้ำ เบนจิถึงกับหัวเราะเยาะมัน เมื่อหมาดุปีนขึ้นฝั่งก็เตรียมจะไล่ต่อ
ใช่เลยประมาณนั้นแหละ
ไว้หมาดำส่งสัญญาณให้เบนจิ
นี่ลากาท่า
กลับไปช่วยเด็กๆทันที เบนจิได้ยินเด็กชายร้องขอความช่วยเหลือโจรได้พาพวกเขาขึ้นเรือไปแล้ว
ขอแค่อยากแค่ขอบคุณมากเลยนะที่
เบนจิวิ่งตามไปไม่ลังเล
รู้สึกฉันตลอด
ในเวลาเดียวกับแม่ของเด็กๆ
ว่าเธอ
ก็มาถึง
จะเป็นห่วงฉันไหมอะไรอ่ะ
แค่เชือกที่ผูกเรือไว้ นั่นจึงเป็นโอกาสของเบนจิ มันกล้าก้าวขึ้นไปบนเชือก ขณะที่โจรกำลังจะตัดเชือก เบนจิก็กระโจนเข้าใส่ ในความชุลมุนนั้นถูกคว่ำใส่กำแพงและทำให้โจรตกน้ำ พี่น้องได้ยินเสียงจึงวิ่งออกมาดู
แล้วทีนี้ฉันก็เริ่มจะสง
และพบว่าเบนจินอนนิ่งอยู่ เด็กชายจึงรีบอุ้มมันขึ้นฝั่ง แม่ของเขาก็วิ่งมาด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยความเสียใจ โชคดีที่เบนจิค่อยๆลืมตาขึ้น ครอบครัวทั้งหมดดีใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แม่จึงยอมให้เลี้ยงมันไว้ คุณล่ะจะรับสุนัขอย่างเบนจิไว้ไหม เด็กชายวางสตรอเบอรี่ลงที่หลังถ้ำแล้วแอบซ่อนตัวเงียบๆแถวนั้น
อืม มันที่จริงก็ไม่ได้ขนาดนั้น
เราไม่พูด
มาจากโรงเรียนถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำนู่น